สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ห่างหายกันไปนานเลยนะครับ สองถึงสาม วัน ขออภัยด้วยนะครับ เนื่องจากว่าผมไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ แต่วันนี้ก็กลับมาส่งต่อเรื่องหลอนๆให้กับท่านผู้ฟังแล้วล่ะครับ เรื่องราววันนี้เป็นเรื่องราวของบ่อน้ำต้องห้ามครับ ในหลายหมู่บ้านของภาคกลางยังมีพื้นที่บางจุดที่ไม่มีใครกล้าแตะต้องครับ ไม่ใช่เพราะเป็นที่รกร้าง แต่เพราะว่ามันคือบ่อน้ำ บ่อน้ำเก่าแก่ที่ไม่มีชื่ออยู่ในแผนที่ ไม่มีป้ายเตือน แต่ทุกคนในพื้นที่รู้ตรงกันว่าไม่ควรจะเข้าใกล้ บ่อน้ำแห่งนี้อยู่หลังวัดร้างแห่งหนึ่งครับ ที่ถูกปล่อยทิ้งมานานหลายสิบปี รอบข้างมีต้นไทรและไม้ใหญ่ขึ้นคลุมจนแทบมองไม่เห็นจากภายนอก น้ำในบ่อไม่เคยแห้ง แม้ในฤดูหน้าแล้ง และไม่เคยเอ่อล้น แม้ในฤดูฝน สิ่งที่ผิดปกติก็คือ ผิวน้ำมักนิ่งสนิทตลอดเวลา ไม่มีลูกน้ำ ไม่มีสาหร่าย ไม่มีสัตว์ใดอาศัยอยู่ คนเฒ่าคนแก่หลายคนก็เล่ากันต่อกันว่า สมัยก่อน บ่อน้ำแห่งนี้เคยเป็นแหล่งน้ำหลักของหมู่บ้าน จนกระทั่งเกิดเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งครับ ที่ไม่มีใครอยากพูดถึง ในช่วงปีที่เกิดโรคระบาด ผู้คนล้มตายต่อเนื่อง ศพถูกนำมาทำพิธีไม่ทัน หลายร่างถูกนำมาทิ้งลงในบ่อน้ำแห่งนี้ เพื่อเป็นการป้องกันการแพร่เชื้อโรค หลังจากนั้น บ่อน้ำแห่งนี้ก็ถูกปิด วัดก็ถูกทิ้งร้าง และพื้นที่ตรงนั้นกลายเป็นเขตต้องห้ามโดยไม่เป็นทางการ หลายสิบปีผ่านไป มีคนพยายามล้างบ่อน้ำแห่งนั้น มีคนพยายามเดิน พยายามทุกครั้งก็จะเกิดอุบัติเหตุ หรือไม่ก็เจ็บป่วยหนักโดยหาสาเหตุไม่ได้ ชาวบ้านสังเกตว่าในบางคืนโดยเฉพาะคืนเดือนมืด จะมีเสียงเหมือนของหนักตกลงไปในน้ำ ทั้งที่ไม่มีใครอยู่แถวนั้น บางคนก็เห็นเงาดำลอยอยู่เหนือผิวน้ำ ไม่ใช่เงาสะท้อน แต่เป็นเงาที่ขยับเอง เหตุการณ์ที่ทำให้เรื่องนี้กลับมาดังอีกครั้งหนึ่ง เกิดขึ้นเมื่อมีทีมงานจากหน่วยงานรัฐ เข้ามาสำรวจพื้นที่ เพื่อพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ วันแรกทุกอย่างปกติ แต่คืนแรกกล้องวงจรปิดจับภาพผิวน้ำที่เริ่มเป็นคลื่นทั้งที่ไม่มีลม ในคืนถัดมาระดับน้ำในบ่อสูงขึ้นเองประมาณครึ่งเมตร แล้วลดลงในตอนเช้า โดยไม่พบร่องรอยของน้ำล้น คืนที่สามกล้องตัวหนึ่งเสีย อีกตัวบันทึกภาพได้เพียงเงาคนจำนวนมาก ยืนเรียงกันรอบบ่อ ก่อนภาพจะดับไป เช้าวันถัดมา มีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งหายตัวไป รองเท้าถูกพบว่าวางอยู่ริมบ่อ สะอาด แห้ง ไม่มีรอยดิน การค้นหาดำเนินไปสามวันครับ สุดท้ายก็พบร่างของเขาอยู่ในบ่อ ทั้งที่ก่อนหน้านั้นไม่มีการตรวจค้นไปหลายรอบแล้ว แพทย์ระบุว่าไม่มีน้ำในปอด แต่ร่างกายอยู่ในสภาพเหมือนแช่น้ำมานาน หลังเหตุการณ์นั้น โครงการของทางภาครัฐก็ได้ถูกยกเลิกครับ พื้นที่นี้ถูกปิดอีกครั้งหนึ่ง และบ่อน้ำแห่งนั้นก็ยังคงอยู่ตรงนั้น ไม่มีใครกล้าถามว่า ในคืนที่เงาคนยืนรอบบ่อ พวกเขาคือใคร เพราะชาวบ้านเชื่อกันว่า บ่อน้ำไม่ได้เอาคนลงไป แต่เป็นที่ที่บางสิ่งรอให้คนเดินเข้าไปหา และจนถึงวันนี้ ผิวน้ำของบ่อน้ำต้องห้ามก็ยังนิ่งสนิท เหมือนกับกำลังรอใครบางคนอยู่เสมอ หลังโครงการพัฒนาพื้นที่ถูกยกเลิกไป เอกสารทั้งหมดถูกเก็บเข้าแฟ้ม ยุติการดำเนินงาน ไม่มีการแถลง ไม่มีการชี้แจง เหมือนทุกอย่างไม่เคยเกิดขึ้น แต่ในบรรดาเอกสารเหล่านั้นครับ มีแฟ้มหนึ่งที่ไม่ควรถูกเปิดอีกครั้ง แฟ้มที่มีชื่อพนักงานราชการระดับปฏิบัติการ ไม่ใช่หัวหน้าโครงการ ไม่ใช่ผู้ตัดสินใจ เขาเป็นเพียงคนที่รับผิดชอบพื้นที่เท่านั้น เขาถูกส่งมาดูแลเรื่องที่ดิน และประวัติศาสตร์สถานที่แห่งนี้ หน้าที่ของเขาก็คือรวบรวมข้อมูลย้อนหลัง ก่อนจะส่งต่อให้ส่วนกลาง จากบันทึกการทำงาน ช่วงแรกก็ไม่มีสิ่งใดผิดปกติ แต่หลังจากวันที่เขาเข้าไปตรวจบ่อน้ำเพียงลำพัง ลายมือในรายงานก็เริ่มเปลี่ยนไป ข้อความบางส่วนถูกเขียนซ้ำ บางหน้าไม่มีวันที่ บางหน้ามีเพียงประโยคสั้นๆ ระดับน้ำไม่ตรงกับเวลา ในสัปดาห์ถัดมา เขาเริ่มขอเอกสารเก่าที่เกินอำนาจหน้าที่ ทั้งทะเบียนผู้เสียชีวิต บันทึกโรคระบาด และแผนที่วัดร้างก่อนถูกรื้อถอน เจ้าหน้าที่ฝ่ายเอกสารให้ข้อมูลตรงกันว่า เขามักมาคนเดียว และจะอยู่จนดึก โดยขอสำเนาเฉพาะข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการจัดการศพชั่วคราว สิ่งที่น่ากังวลคือ เขาไม่ได้ค้นข้อมูลในฐานะคนทำงานครับ แต่เหมือนคนที่กำลังพยายามยืนยันอะไรบางอย่าง ว่าตรงกับที่เขาคิดหรือเปล่า กล้องวงจรปิดในสำนักงาน บันทึกภาพเขานั่งอยู่หน้าคอมพิวเตอร์ มองจอโดยไม่ขยับตัวนานเกินกว่าปกติ บางคืนเขาถูกพบว่ายืนอยู่หน้าบ่อน้ำแห่งนั้น ทั้งที่ไม่มีคำสั่งให้ใครเข้าพื้นที่ รายงานระบุว่า เขาไม่เคยลงไปใกล้ขอบบ่อ เพียงแค่ยืนมองเหมือนกำลังนับจำนวนบางสิ่งในน้ำ หนึ่งเดือนหลังจากนั้นครับ เขายื่นใบลาพักร้อน โดยไม่ระบุสาเหตุ ไม่ระบุเหตุผล และไม่กลับมาทำงานอีกเลย ไม่มีใบลาออก ไม่มีคำสั่งย้าย ชื่อของเขายังคงอยู่ในระบบราชการ แต่ไม่มีใครติดต่อได้ สิ่งเดียวที่เหลืออยู่ก็คือ สมุดบันทึกส่วนตัวที่ถูกพบในลิ้นชักโต๊ะทำงาน หน้าสุดท้ายของสมุดไม่มีคำอธิบาย มีเพียงประโยคประโยคเดียว พวกเขาไม่ได้อยู่ใต้น้ำ พวกเขาอยู่ในบ่อน้ำ หลังจากวันนั้นครับ แฟ้มเอกสารถูกปิดตาย ชื่อของพนักงานราชการคนนี้ถูกลบออกจากรายงานในทุกฉบับ แต่ชาวบ้านแถวนั้นยังคงพูดถึงชายคนหนึ่งในชุดราชการที่ยืนอยู่ใกล้บ่อน้ำในบางคืน เขาไม่ส่งเสียง ไม่ขยับ และไม่สะท้อนในผิวน้ำ เหมือนกับว่าเขาไม่ได้ยืนอยู่ตรงนั้น แต่เป็นส่วนหนึ่งของบ่อน้ำไปเรียบร้อยแล้ว หลังการหายตัวไปของพนักงานราชการคนนั้น มีคำสั่งเงียบจากส่วนกลาง ให้เจ้าหน้าที่อีกชุดหนึ่งเข้ามาตรวจสอบประวัติย้อนหลังของเขา การตรวจสอบเริ่มจากข้อมูลพื้นฐาน ชื่อสกุล วันเดือนปีเกิด สถานที่ขึ้นทะเบียนบ้าน แต่สิ่งที่พบคือข้อมูลที่ไม่ควรเกิดกับบุคคลที่ยังมีชีวิตอยู่ ชื่อของเขาปรากฏอยู่ในทะเบียนผู้เสียชีวิต เมื่อหลายสิบปีก่อน ระบุสาเหตุการตายว่า เสียชีวิตจากโรคระบาดในพื้นที่วัดร้าง วันที่เสียชีวิตตรงกับช่วงเวลาที่มีการนำศพจำนวนมากไปจัดการชั่วคราวที่บ่อ ไม่มีบันทึกการฌาปนกิจ ไม่มีหลักฐานการส่งมอบร่าง เอกสารระบุเพียงว่าศพสูญหายระหว่างการควบคุมโรค เมื่อย้อนตรวจแฟ้มประวัติข้าราชการ กลับพบว่าเขาเริ่มเข้ารับราชการหลังจากวันที่ระบุว่าเสียชีวิตไปนานแล้วหลายปี ไม่มีใครอธิบายได้ว่า คนที่ถูกบันทึกว่าเสียชีวิตสามารถมีประวัติการศึกษา และการตรวจสอบบรรจุการเลื่อนตำแหน่งอย่างเป็นระบบได้ยังไง ยิ่งตรวจสอบลึกลงไป และยิ่งพบความผิดปกติ ลายมือในเอกสารราชการยุคเก่า ตรงกับลายมือในสมุดบันทึกส่วนตัวของเขา เหมือนเป็นลายมือของคนคนเดียวที่ไม่เคยเปลี่ยนไปตามกาลเวลา รายงานภาคสนามของเจ้าหน้าที่ชุดล่าสุดระบุว่า หลังข้อมูลนี้ถูกค้นพบ ระดับน้ำในบ่อน้ำเริ่มลดลงอย่างผิดปกติ ไม่ใช่การแห้ง แต่เหมือนมีพื้นที่ว่างเพิ่มขึ้น ผิวน้ำไม่สะท้อนท้องฟ้า แต่สะท้อนเงาโครงสร้างบางอย่างด้านล่าง คืนหนึ่ง กล้องอินฟราเรดจับภาพได้ว่า มีเงาหลายร่าง ยืนเรียงกันภายในบ่อ ไม่ใช่การลอย แต่เป็นการยืน และหนึ่งในเงานั้นมีรูปร่างสวมเสื้อที่คุ้นตา เช้าวันถัดมา บ่อน้ำกลับมามีน้ำเต็มระดับเดิม เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ในระบบราชการชื่อของพนักงานคนหนึ่งถูกเปลี่ยนสถานะไป จากการสูญหาย เป็นไม่เคยมีอยู่ แฟ้มทั้งหมดถูกผนึก วัดร้างถูกล้อมรั้ว และบ่อน้ำถูกกลบด้วยแผ่นคอนกรีต อย่างเป็นทางการ บ่อน้ำต้องห้าม ไม่เคยมีอยู่ในพื้นที่นี้ แต่ในบางคืน เมื่อพื้นดินเหนือแผ่นคอนกรีตเย็นผิดปกติ จะมีคราบน้ำซึมขึ้นมา เป็นรอยเท้าที่ดินวนเป็นวงกลม เหมือนใครบางคนกำลังนับจำนวนอยู่ใต้ดิน และรอให้ชื่อของเขาถูกบันทึกกลับเข้าไปอีกครั้งหนึ่ง หลังจากบ่อน้ำนี้ถูกปิดตายด้วยแผ่นคอนกรีต ผู้คนก็เชื่อกันว่าเรื่องทั้งหมดน่าจะจบลงแล้ว แต่สำหรับบางคน บ่อน้ำไม่ได้หายไป แต่มันแค่เงียบลงเท่านั้น ในฤดูแล้งปีหนึ่ง พื้นดินรอบวัดร้างแตกร้าวผิดปกติ มีรอยทรุดเป็นวงกลม ตรงตำแหน่งเดียวกับบ่อน้ำเดิม ชาวบ้านคนหนึ่งเล่าว่า กลางดึกเขาเห็นน้ำขังอยู่บนแผ่นคอนกรีต ทั้งที่ไม่มีฝน น้ำขังนั้นไม่ไหล ไม่ระเหย และไม่สะท้อนเงาใดๆ แต่ไม่กี่วันต่อมา มีคนนำถังเหล็กเก่าไปวางไว้ตรงจุดนั้น เพื่อรองน้ำที่ซึมขึ้นมา แต่สิ่งที่ได้กลับไม่ใช่น้ำครับ มันเป็นของเหลวใสขุ่น มีกลิ่นเหมือนน้ำบาดาลผสมสนิม และมีเศษดินสีคล้ำจับตัวกันเป็นก้อนเล็กๆ คืนแรกที่ตักของเหลวนั้นขึ้นมา หมาทั้งหมู่บ้านก็เห่าพร้อมกัน แต่พวกมันไม่กล้าวิ่งเข้าใกล้ ไอ้คืนที่สองคนที่วางถัง เริ่มได้ยินเสียงเหมือนมีของหนักถูกลากไปกับพื้น และคืนที่สาม ถังเหล็กหายไป เช้าวันถัดมา มีรอยน้ำเป็นเส้นยาวลากจากจุดเดิม ไปจนถึงบันไดวัดร้าง ที่ปลายทางพบถังเหล็กตั้งอยู่สะอาดไม่มีคราบดิน ภายในถังมีวัตถุแห่งหนึ่งที่ไม่ควรอยู่ในนั้นครับ ปรากฏว่ามันเป็นชิ้นส่วนพระพุทธรูปหิน เก่ามาก แตกหัก และไม่มีคราบคล้ายรอยมือพิมพ์อยู่ทั่วพื้นผิว ผู้รู้ในพื้นที่บอกตรงกันว่า บ่อน้ำแห่งนี้ไม่ใช่ที่ทิ้งศพ แต่เป็นบ่อถ่วงของ เป็นที่ที่ใช้กับสิ่งที่ไม่ควรปรากฏ ไม่ว่าจะเป็นร่าง วัตถุ หรือบางอย่างที่ไม่มีสถานะ ของที่ถูกถ่วงจะไม่หายไป แต่จะค่อยๆดึงสิ่งรอบตัวลงไปเป็นส่วนหนึ่งกับมัน นั่นคือเหตุผลที่น้ำในบ่อไม่เคยแห้ง และไม่เคยเอ่อล้น มันไม่ได้เก็บน้ำ แต่ว่ามันเก็บน้ำหนัก หลังจากชิ้นส่วนของพระถูกนำออกมา รอยซึมบนพื้นดินเพิ่มขึ้นเป็นหลายจุด เหมือนบ่อกำลังหาทางระบาย และในบางคืนจะมีเสียงน้ำถูกตัก ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น เสียงนั้นช้า สม่ำเสมอ เหมือนมีใครบางคนกำลังเอาสิ่งที่เคยถูกกดไว้ ขึ้นมานับใหม่ทีละชิ้น หลังจากชิ้นส่วนพระพุทธรูปถูกตักขึ้นมาครับ ไม่มีใครกล้าแตะต้องพื้นที่รอบบ่อน้ำอีก แผ่นคอนกรีตก็ถูกทิ้งไว้ แตกร้าวและทรุดลงเล็กน้อย เหมือนมีแรงดันจากด้านล่าง หน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้อง เขาเลือกใช้วิธีง่ายที่สุด คือปล่อยให้พื้นที่นั้นหายไปจากความสนใจเอง ไม่ต้องซ่อม ไม่ต้องรื้อ แล้วก็ไม่ตรวจตรวจสอบอะไรเพิ่มเติมอีกแล้ว เพราะทุกอย่างที่มีการเข้าใกล้ จะมีสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นเสมอ ระดับน้ำใต้ดินจะเปลี่ยน ไม่ใช่เพิ่มไม่ใช่ลด แต่เหมือนกำลังปรับสมดุล คืนหนึ่งหลังจากฝนตกหนัก ทั้งที่ไม่ใช่ฤดู พื้นดินเหนือบ่อน้ำยุบตัวลงอีกครั้งหนึ่ง ครั้งนี้ไม่มีน้ำซึมขึ้นมา มีเพียงอากาศเย็นจัด ลอยออกมาจากรอยแยก และกลิ่นเดียวกับที่เคยลอยขึ้น ในวันที่ตักของเหลวจากบ่อ กลิ่นของสนิมและสิ่งที่ถูกแช่นานเกินไป เช้าวันถัดมา ชาวบ้านพบว่ารอยร้าวทั้งหมดหายไป พื้นดินเรียบแห้งและแข็งกว่าที่เคย เหมือนไม่เคยมีบ่อน้ำอยู่ตรงนั้น แต่ในคืนเดียวกัน ในบ้านหลายหลังรอบวัดร้าง ระดับน้ำในโอ่ง ในแท็งก์ และในแก้วน้ำที่วางทิ้งไว้ ลดลงเล็กน้อย ไม่มีรอยรั่ว ไม่มีเหตุผล แต่เหมือนมีบางสิ่งกำลังดึงน้ำกลับเข้าไป คนเฒ่าคนแก่ในพื้นที่ต่างพูดตรงกันว่า บ่อน้ำไม่ได้ถูกทำลาย มันแค่ย้ายตำแหน่งเท่านั้น ไม่ใช่ย้ายไปที่ใดที่หนึ่ง แต่กระจายตัวไปอยู่ในทุกภาชนะที่สามารถเก็บน้ำได้ ตั้งแต่นั้นมา ไม่มีใครกล้าปล่อยให้น้ำขังในบ้าน โดยไม่มีฝาปิด และไม่มีใครตักน้ำดื่ม โดยไม่มองลงไปก่อน เพราะบางครั้งในผิวน้ำที่นิ่งเกินไป จะเห็นเงาอะไรบางอย่าง ยืนอยู่ลึกลงไป ไม่ใช่เงาของผู้คนมอง แต่เป็นเงาของสิ่งที่กำลังรอให้มีคนตักมันขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง